ชุมพรนะพี่น้องกูโยลุยอยู่แถวน้อยอยู่แถวอำเภอปลาเทืองนั่น แล้วก็แถวอำเภอปลาเทือง ก็อยากอำเภอตาคิวอย่าง ประติวไอ้จ้องโบเออประติวไม่ใช่ตะคิว แล้วก็ไม่ใช่ประเทือง มีก็ยินได้ดีกว่าเพ้อไปดิ เบลยตีแต่ใจแต่ดินเลย ไม่เตะกลัวเลยพี่น้องกูโยลุย จริงหันวันคนจะว่าไปโยกระบี่ปักหนึ่งโยไม่ได้ก็ครับมา ไปโยกระบี่ปรื้อก็โยไม่ได้ละเดนโยยากกระบี่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกว่าเตรียมก็ไม่ขึ้นจริงอีกอีเจอว่าเตรียมจากตีตรงมาเนี่ยมาพังอา ใช้กระบี่ปลูกว่าเตรียมไม่ขึ้นนั่งจีนจ้าไป ชอบบอกเรือนั่งจีนว่ากระบี่ไรเตรียมตัน ไม่ปักได้กินกันเลยแหละกระบี่ ว่าเตรียมปลูกไม่ขึ้นเบลอกลับกัน บ้าน กูยิกจุนไม่ติดประโยชน์ไหนมันก็ตาแหละออกไปกูตื้อวะ กูไก่โต้ที่กูอยู่ได้ไอ้ อยู่ได้คนเป็นกูไก่โต้ไม่ได้เตโยไอ้ ไม่ได้เตโยเหรอไม่ได้เตโยโยปื้อไอ้นี่กูเตี้ยวกันดิเตียวนี่เป็นน้องกูเป็น อันผู้นี้แววเปิดปักพวกอันเฮ้ ผู้นี้แววเปิดปักพวกเลย รู้จักกูโตอ๋อการจะนาดิดนี่กูมาแต่ทำไมก็ไม่ดูจักเชื่อมปื้อโต แต่เล็กมาไม่เชื่อมปื้อเฮ้ แต่เล็กก็ไม่ใช่ยังเชื่อมปื้อแต่ว่าที่ที่มันได้เกิดเชื่อมปื้อการจะนาดิดเวลากว่า มันได้พ้นเปลือคือวันนั้นนะผู้ว่าจะนั่นแห่แกงกันกรีตาอ๋อทีนี้เอาคนในหมู่บ้านนี่มาวิ่งแข่งกันน้ำปื้อแต่มาไม่เชื่อมปื้ออ๋อตอนนั้นกูนั่นที่วิ่งแข่งกันกับระหว่างนายการกับบัณฑิต ก็ก็นายการกับบัณฑิต พอว่าวิ่งวิ่งจักพักได้ใจหนึ่งเบาการแจ้งนายดิษ เบาการแจ้งนายดิษเออเบาการนี่เขาเช่นใจแล้วกรรมการประกาศ ทีนี้ผู้ประกาศผู้ชกก็ว่าตอนนี้การจะนาดิษแล้วนะครับถ้าดิษไม่แจ้งการจะนาดิษแน่นอนก็อยากกันนาดิษพอนโรปี้เลย เราเป็นนะครับวัน ที่เราเปรกๆว่าป้าไอ้ตุ้มลูปินกู กูไอ้อื่นไม่รู้ได้แต่ว่าที่จุนนี่กูรู้ใช่ก็ได้เรียกที่จุนแกแต่ว่าได้เรียกที่จุนนั้นบุยจันมาตั้งเจือ ซอยบุยจันใกล้จมตำอยู่กลางดุน ใกล้จมตำกลางดุน ทีนี้บ้าวันขับรถเก่งไม่รู้เมาว่าปลื้มยิมันเปล่ารถจมตำมันอ่านปูก็ทีนี้บุยจันว่าห้วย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 ยายาสีชนสีชนสีชนคอย อีจนเฮ้ยจนมัน คำเปรียดเปรียดเปรียด ไม่รู้ประวัติพี่ได้เกิดจะมาเล่า จริงกูมันมารู้ไหมไอ้ที่อื่นแต่ว่าตามปืนดอนจักกูจะกิน ดอนจักคือดอนจักกูจะกิน ดอนจักดอนจักกูรู้หมด มึงรู้จักวัดทองเอามาที่ดอนจักท่านพี่น้องที่ชมวีซีดีบางท่านก็ไม่เคยไปอ่าใบวัดทองเอาวัดทองเอาเออไอ้ดอนจัก ใช่ก็ได้เรียกวัดทองเอาไว้ดอกเอ๊ะที่ได้เรียกว่าวัดทองเอา เศรษฐีนั่นแกยกเตดินในวัดแต่ว่าไม่มีเจอวัดเหมือนกันนั่นคือการนี้วันนั้นกำลังนั่งปรึกษากับกรรมการไว้ตั้งชื่อไอ้วัดดีเออผู้ที่หมอไปเศรษฐีอันที่หมอไม่วัดให้ที่ดินเจ้าวัดอ๋อพอดีลูกเจ้าตัดเศรษฐีอันเลยแกลบมาพอดีลูกเจ้าทุนไปสามเดือนแล้ว ลูกเจ้าเศรษฐีทุนไปสามเดือนเลือเออ กันนี้กันนี้ลูกเจ้าลบมาตึงกับเมียเศรษฐีตามเลย ลูกจ๋าลูกเป็นอะไรจ๊ะคือดีลูกสาวว่าแม่หนูท้องถึงเมียเศรษฐีว่าอ้าว ฮ่ากลองแล้วเศรษฐีว่ากูได้เจอแล้วได้เจอแล้วต้องเอาแม่มลูกปุงอย่างนี้ดีเจย มันก็ได้เจอตั้งวัดแล้ว พี่เปือกัน เจ้ากล้องบาอยู่ปะนั้นเฮ้ยลำกัน เพราะฉะนั้นพวกเรานี่ตื้อว่าโยกันในนุกแก้วโยกันในนุกสักทีนะไม่ตั้งแล้วไม่เตะตำ